ทุกลวดลาย ทุกเส้นด้าย ล้วนมีเรื่องราว ไม่ใช่แค่เรื่องของความงาม แต่เป็นสัญลักษณ์ความศรัทธาแห่งรากเหง้า โดนัททางนี้ทางนี้
อ๋อโอเคโอเค เป็นไงบ้างการบ้านเสร็จยัง
อืม ยังเลยอ่ะ โดนัทชอบกระเป๋าใบนี้เหรอดีไหวจัง
ก็ชอบอยู่นะใช้ง่ายสีสวยดีของบ้านเราเองแหละ ลายกระเป๋าประยุกต์มาจากแบบของเสื้อผ้า
อืมเหรอ
ไปเที่ยวบ้านเราไหมล่ะ
อืมก็ดีนะบ้านเธอน่าจะมีอะไรน่าสนใจเยอะเลย
แต่ตอนนี้ทำการบ้านให้เสร็จก่อนเนาะ
จริงด้วย
นี่ไงชุดอาข่าบ้านเรา
อืมสวยดีเหมือนกันเนาะรายละเอียดเยอะมาก
เราไปดูกันไหมไปสวัสดีค่ะนี่ป้าเราเองป้าคะนี่ฟ้าเพื่อนหนูนี่แหละชุดประจำเผ่าอาข่าของผู้หญิงชุดนี้ปักด้วยด้ายหลายสีลูกปัดหลากสีโลหะเงินเราว่าน่ารักดีนะ
อืมแล้วอันนี้ล่ะ
อ๋อใช่ใช่เขาว่ากันว่าเปลือกหอยและเบี้ยจะช่วยขจัดสิ่งชั่วร้ายออกไปและจะนำพาสิ่งดีๆให้กับคนที่สวมใส่
ชอบไหมลูก
ชอบค่ะสวยมากเลย
อยากลองใส่ดูไหมล่ะ
ได้ค่ะ
Aqkaq paerkhanq teu khoerjaeq saqlaq-euq arbawr nae saqkanr ghawrdov nae aer-euq cafner ir nae cafnav ir nae cafshuir ir nae aqlaf nae dawqghof ghof-awr nae guflar-aq de. Aqkaq paerkhanq teu arhu-euq tsawroer arhu-euq tsawrhaq deuq maqngeur nar nymr-aq, aqlaf nae guf-aq yawkhar maqpar jawr ngar, maqpar guf nya ngar. Arhu tsawroer deuq nae guf-eu aqlaf nae guf guf guf-eu yawqghaq nav-awq. Arhu tsawroer deuq guf maqngeur nar nymr-euq tsawrshuif deuq-aq tiq ghaq maqpar guf nya ngar, maqpar yamawr ngar de. Aqkaq paerkhanq aqlaf nae guf-eu yawqjeq yawqnav-awq. Aqkaq aqlaf nae janrjir ghae mae yawqha-euq pyeufnya nae.
ปัจจุบันชุดชนเผ่าอาข่า นอกจากจะเป็นเครื่องแต่งกายที่สะท้อนความเป็นชนเผ่าอาข่าแล้ว ผ้าปักอาข่ายังสามารถนำไปแปรรูปตัดเย็บเป็นผลิตภัณฑ์ในรูปแบบต่างๆ ที่หลากหลายมากขึ้นตามสมัยนิยมตามกาลเวลา และสังคมที่มีการเปลี่ยนแปลง ทำให้ชาวอาข่ามีรายได้ที่ส่งผลให้มีชีวิตความเป็นอยู่ดีขึ้น รวมทั้งหญิงสาวชาวอาข่าก็ยังมีความภาคภูมิใจในภูมิปัญญาของบรรพบุรุษ และเป็นส่วนหนึ่งในการอนุรักษ์สืบทอดลวดลายปักดั้งเดิมไว้ด้วย